โอ้ยหลายพันอยู่นะ
หลายพันเหรอ มาแกล้งทำเป็นผ่าแล้วก็ประกบเข้าไปแล้วก็หลอกขายเขา
ใช่ ใช่ ใครอยากได้แบบนี้นะเดี๋ยวให้ฟรีเลย
วันนี้กูจะพาเด็กโง่มาเปลี่ยนท่อหน่อยเว้ยอยากจะแรงกับเขาแต่ไม่มีสมองดูนี่ โอ้โหเป็นไงฮะ นี่ ท่อนอกก็บอกท่อนอกไม่รู้ไอ้เหี้ยนอกโลกหรือเปล่าเป็นไงอย่างเฟี้ยวมาหาเพื่อนก่อนมาหาเพื่อนอีกแล้วเหมือนเดิม
นี่ งานไม่ธรรมดา งานขัดงานขัด
อะไรวะ
ขัดใจกู อาการแบบนี้อาการไม่มาฮะอาจารย์ถึกอาการออกแนวถึกๆหน่อย
คือ
ถึกควายทุยครับ
มันสู้รถเทพกูไม่ได้ไง รถกูนี่กูวิ่งกว่าไงพอวิ่งกว่าเสร็จปุ๊บห้าวบอกเอ้ยเอี้ยนต้องเปลี่ยนท่อก่อน
อันนี้เทพไอ้นี่ลูกศิษย์เทพ
ไม่สิไม่สิ
ไอ้นี่แดกทูบไอ้นู่นแดกท้ายในกระถางทูบ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยแดกยา
พวกบอกอะไรนะมึงเอาเลยมึงเอาเลย500เองเอาไปสับเลย
ไม่ที่กูบอกว่าเอาเลย500กูหมายถึงว่ามึงเข้าใจไหมแม่งส่งรูปให้กูดูไอ้เหี้ยคาเว้ยตรงนี้คือใครจะไปรู้ไอ้ชิบหายนี่ถามจริงกูบอกตรงนะนี่นะนี่ท่อดูดหรือเปล่าถึงได้ผอมขนาดนี้เนี่ยไอ้เหี้ยเดฟมาเชียว
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวจะทำเดิมๆวิ่งเต็มไมค์ ให้ดูนะฮะ
เฮ้ยมึงทำอะไรเกรงใจรถกูบ้างนะ
เดี๋ยวดูนะฮะท่อเดิมวิ่งเต็มไมค์เดี๋ยวจะทำให้ดูนะเสียงนุ่มๆดังเหมือน Akrapovic
นี่
นะครับเราสายชิวพ่วงกันนะแดกไปถ่ายไปแดกไปถ่ายไปแดกไปถ่ายไป
เอาท่อเดิมมาเปลี่ยนก็คือท่อเดิมๆออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ของท่อเดิมๆของเขา นี่คือรูเดิมของเขา
อันนู้นใหญ่กว่ารูเริ่มเลย
อันนั้นใหญ่อันนี้นึง
โอ้แต่อันนี้ได้รูเริ่มเลยฮะนี่โอ้ ไอสัตว์ดูเก็บล่าไอ้เหี้ยเก็บล่าลอกได้ด้วยไอ้เหี้ย กดลงเขาบอกว่าไงด้วยพอใส่มาปุ๊บโอ้โหปลายโคตรเดินเลยวะพี่
เดินเนี่ยเดินหอบเลยสัตว์น้ำมันหมด ไม่เหนื่อยได้ไง
แดกน้ำมันชิบหาย
นี่อยากได้แบบนี้ไงโหนี่เห็นป่ะโอ้
เดี๋ยวนะ
เหิมเกิมมาเหิมเกิมก็เหิมเกิมเราจะทำยังไงท่อเดิมเขาวิ่งได้จริงป่ะ
เราเปลี่ยนปลาย จริงครับเดี๋ยวผมจะการันตีให้นะครับ
เฮ้ยคุณกำลังดูถูกท่อ Akrapovic
ไม่ใช่ผมไม่ได้ดูถูกท่อทุกใบใช้ได้ดีหมดแต่มันอยู่ที่ในระบบการคาย
ใครไงวะ
ดูดอัดระเบิดคาย
มึงก็สาระเกิน
ผมสารเลว
ตาการเผาไหม
เผาไหม
อ๋อ
นี่คือท่อเดิมพาโดยนี่ฮะน้องชายพี่หนูเขาเอาท่อเดิมไปทำอะไรมั่งกูก็ไม่รู้เลยพอกูกลับมาถึงปุ๊บแม่งกลายเป็นอย่างนี้แล้วและอย่างไอ้รูเดิมเนี่ยรูที่มันเคยเล็กมันก็ใหญ่โตขึ้นถูกไหมนะเจล
ถูกครับถูกครับ
ถูกครับนะฮะ
จิวหนองเสือ
นี่จิวหนองเสือพร้อมเจอเบิร์ตตลอดเวลา
มาไอ้เบิร์ดคุณลุกขึ้น
<laughs> ยังไงครับพี่หนูฮะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเอาเป็นสาระกันบ้างนะครับจริงๆแล้วท่อ X-Max เนี่ยมันจะมีอยู่ตอนหน้าตอนนี้นะก็คือจะมีท่อแท้จากโรงงานนี่ฮะนี่คือท่อแท้โรงงานเลยนะท่อแท้โรงงาน
อันนี้ท่อแท้ท่อแท้
เราเดี๋ยวเวลาเรา modify เสร็จปั๊บก็จะออกมาเป็นสภาพนี้
ออกไปภาพนี้
อันนี้มีการ modify ด้านในทำให้มันโล่งเนี่ยดูรู
ดูจากรู นี่รูอันนี้รูโม
นี่โมแล้วอันนี้ยังไม่โม
นี่รูเดิมนี่รูโมนี่รูเดิม
อันนี้คือยังไม่ได้ฉีดอันนี้ฉีดแล้ว
อันนี้ฉีดแล้วมันจะใหญ่โต
อันนี้จะใหญ่โตมโหฬาร
อันเนี้ย
ส่วนนี้ก็คือเป็นท่อสร้างทางร้านที่ ลูกค้าบางคนที่บอกเฮ้ยผมไม่อยากเสียท่อแท้นะคือกลัวท่อแท้เอามาแล้วกลัวผ่าไม่ได้อย่างใจก็เลยซื้อเป็นท่อสร้างของทางร้าน
สร้างนี่คือสร้างปัญหาป่ะ
อันนี้สร้างปัญหาให้สังคมทุยไม่ใช่ครับอันนี้เป็นท่อที่เราทำขึ้นมา เพื่อทดแทนท่อเดิมที่เป็นท่อแท้ที่แม่งโคตรหนักนะถ้าใครลองนะมันห้นักมากนะฮะ
โอ ที่มันไม่มีไส้มันก็เบาสิวะ
สำหรับการผ่าเปิดที่ดังเหมือน Akrapovic เลย
อันไหนเหมือนนะครับโควิด
นี่ฮะ
แล้วทำไมเราต้องไปก๊อปเขาอะ
ทำไม่ได้กรอบครับทำเองมันสมอง
คุณเมื่อกี้คุณเห็นไหมว่าท่อคาคุณเห็นท่อคาไหมเมื่อกี้คุณนึกว่าเขา
อันนี้ผมก๊อปเสียง
อ๋ออันนั้นอาคาจริงไหมวะ
นะเราก็ อาคาจริง
อันนั้นอะนะแม่งทำโคตรเหมือนเลยเชีย
ส่วน ตัวนี้นะเกาะเนี่ยคุณสามารถใส่ได้ตามปกตินะครับ
ใส่เพื่อ
กันความร้อนนะฮะหรือว่าทำได้ก็คือทำให้มันดูดีมีสไตล์มีชาติตระกูลของเขานะ
เอาไปทำเขาเรียกอะไรหุ้มเคปลงเคปล่าอะไรประมาณนี้
ได้ใช่ก็คือสำหรับน้องๆที่อยากรู้ว่าท่อเดิมเนี่ยมันสามารถที่จะวิ่งได้จมไมล์ไหมนี่ตรงนี้มีแน่นอนนะครับแล้วอยากรู้นะ
พูดเองนะท่อเดิมจมไม
ลำลูกกาทำมาแล้วฮะคนใช้มีเยอะนะฮะ
ของจริง เฮ้ยมีเพื่อนๆทางบ้านนะครับ inbox เข้ามาถามผมว่าทำไมไปแต่พี่หนูอย่างเดียว
คือจริงๆแล้วผมมาสนิทกันมากนะครับ โคตรสนิทกันเลยนะฮะก็คือไปไหนมาไหนนะฮะก็คือจริงๆอ่ะเขาก็อยากจะรู้การทำงานเนี่ยในแต่ละอย่างเนี่ยมันทำงานไม่เหมือนกันแต่ช่างบางคนนะถ้าเกิดเป็นบางคนเขาจะไม่บอกสูตรกันไม่บอกว่าทำยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าสมัยเนี้ยในการที่มีการไปไลฟ์สดไปอะไรเนี่ยมันก็สองแง่สองงามคำว่าสองแง่สองงามคือบางคนเขารักสูตรเขาจะไม่ให้นะ
<laughs> นี่หนูถาม อันนี้มีสูตรป่ะถามจริง
มีครับทุกอย่างมีสูตรหมดนะ
นี่ไงกูมากูไอหากูถึงไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยมาถึงมึงเสร็จแล้วอ่ะ
นะฮะก็คือจะได้แค่นี้จริงๆมาสั่งเนี่ยก็คือมันเอามาแต่ผมเตรียมมาไว้แล้วพอถามว่าทำไมฮะเดี๋ยวมันรู้สูตร
แต่ที่เห็นเลยที่มันไม่เหมือนคือตอนนี้คือปลายมันใหญ่โตกว่า
นี่ฮะ บาลัมถ้ำครับ
แต่ไส้ในต้องรื้อไหม
รื้อหมดนะครับเราทำใหม่หมดเลย
อันนี้ถามเลยเขาบอกว่าท่อไอใบที่มึงทำให้กูเมื่อคราวที่แล้วคลิปที่แล้วกับไอท่อผ่าแบบเนี้ยเขาบอกว่าไอ้นี่วิ่งกว่าจริงปะวะ
จริงครับการันตี
มึงแน่ใจแล้ววะมึงจะเอาท่อที่แบบของนอกของมึงที่ถลอกเนี่ยออกแล้วมึงจะเปลี่ยนเป็นท่อเดิมมึงมั่นใจได้ไงวะ
เสียทรงเลยกู
กูจะบอกอะไรให้นะนี่ไม่ใช่ผมที่เราเห็นเขาเรียกเป็นเขา
ทำไมพี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ท่อเนี่ยเขามาให้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่พี่ทำอย่างนี้เลย
โอ้โหแม่งยังกากเลย
บอกปัดเงา
นี่แม่งเอาไปขูดกับถนนลูกรังมาปะเนี่ย
โอ้โหบอกนี่ปัดเงามันเนียนกิ๊บ
เนียนพ่องไอ้ปัดเงาไอ้สัตว์ตรงไหนปัดเงาเด้อนี่ถามผู้รู้เรื่องท่อเนี่ยเป็นไงฮะ
ก็ตามอย่างคำพูดนะฮะท่อขัดฮะท่อขัดใจกูนี่แหละโธ่เสียทุกอย่างเสียได้ชิบหายมาเสียเรื่องพวกนี้
ขัดเงาไหม ของแท้ป่ะนะเจล
แท้เลยครับตรงนี้
ทำไม
มีบาร์โค้ด
ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ย
โอ้ยหลายพันอยู่นะ
หลายพันเหรอ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
นี่ฮะหลังจากผ่าเสร็จมันจะออกเป็นรูปนี้ไทเทเนียมใส่คู่กันแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับคนใช้ถ้าเกิดคุณใส่ไทเทเนียมเนี่ยมันก็จะเฟี้ยวหน่อยแต่พอดีว่าอันนี้เป็นสแตนเลสมันดีด้วยกันทั้งคู่นะฮะอย่างบางคนบอกเฮ้ยทำไมนะหนูไม่ใส่เป็นไทเทเนียมไปให้หรือเป็นส
เออว่ะ
แตนเลสให้
มันไม่เหมือนกันว่ะ
มันต่างกันนะฮะ ไทเทเนียมระบบการคายมันคายดีฝ่านะท่อมันจะเล็กกว่านะสแตนเลสเนี่ยมันอมความร้อนนะ มันจะต้องเก็บซีซีเก็บความร้อนไว้มันต้องใหญ่ฝ่านะครับมันใหญ่กว่ากันนะมันใหญ่กว่ากันเลยนะมองบ้องหลังก็รู้แล้วเนี่ย
เออว่ะ เออ
สแตนเลสจะใหญ่ฝ่านะ
เออ
อันนี้เป็นไทเทเนียมจะเล็กกว่า
โอ้
นะครับระบบการคายมันจะดีกว่าไทเทเนียมเนี่ยมันระบายความร้อนดีทุกคนรู้อยู่แล้ว
แล้วควรใส่ไหนอ่ะ ว่ะ
เราฟังเสียงไง เสียงคนละอย่าง
เสียงไม่เหมือนกันว่ะเสียงเหมือน
นะครับอันนี้เป็นท่อผ่านะเนี่ยเป็นท่อผ่านะครับท่อแท้เอามาผ่าติดโลโก้ให้ด้วยนะแต่วันนี้เราจะให้ลองให้น้องเอาไปใช้ก่อนก็คือเป็นสแตนเลส
เฮ้ยสวยสวย เอา test ก่อนไป test หน่อย
ไปเอา test นะครับว่าจมไมล์ไหมนะฮะ
เฮ้ยแต่นี่เบาอ่ะ
อ้าวมันเบากว่าการไทเทเนียมกว่านี้มันได้เบา
อันนี้เบา
นะครับแล้วก็การคายหมดละอย่างราคาถ้าชุดนี้นะครับ ราคาก็ soft หน่อยก็อยู่หลักพัน
หลักพันแต่ชุดเนี้ย
แต่ถ้าเกิดเอาไอ้อันเนี้ยมาคู่อันเนี้ยก็พันปลายเหมือนกันนะครับ
ก็เท่าไหร่แล้วมันก็พูดมันก็จบแล้วมึงจะลีลาเพื่อ
อย่างนี้มี 8,500
8,500แล้วอย่างงี้
4,700ราคามันจะคนละเรื่องแต่ถามว่าอายุการใช้งานพอๆกันแต่ถ้าเป็นไทเทเนียมมันจะได้ในระบบเรื่องการคายที่ดีระบายความร้อนที่ดีนี่นะเดี๋ยวจะใส่ให้ดู
เดี๋ยวให้ สามหน่อย นี่คือร่องรอยอารยธรรมนี่คือซากทำไร
ใช่ ผ่าท่อครับ X-Max
อ๋อก็ไอ้ท่อเมื่อกี้เหรอ
300 ใช่แล้วครับผม
นี่ขออนุญาตดูรูเดิมหน่อยได้ไหม
ดูได้เลยครับ
เราจะไม่ดูนะสูตรของคุณแค่ดูเฉยๆว่าข้างในมีอะไรบ้างโหใหญ่โตมโหระทึกนี่เปิดฝามาแล้วมันเปิดหม้อสามพี่ถามหน่อยรูเฮียนี่รูอะไรวะ
รูออกนี่ไงพี่นี่ไง
โหทำไมมันเล็กจังอ่ะ
เนี่ยรูนี้พี่ มันใช้ระบบวน ใช่วนเพื่อเก็บไอเสียวนแล้วก็กรองกับไอตัวเนี้ยออกจากไอเสียมาใช่ไหมออกจากรูนี้
อือฮึ อือฮะ
แล้วก็มาวนเข้ารูนี้
เข้ารูนี้แล้วไงอีก
ไปวนในนู้นเสร็จก็ออกรูนี้
อ๋อสไตล์เดียวกับผ่านน้ำ
ใช่แล้วพี่
มึงบอกผ่านน้ำก็คือจบไล่สาม
แล้วเดี๋ยววิธีการเชื่อมนะอันนี้อ่อนเพราะธรรมดาเนี่ยเขาเชื่อมงานเนี่ยทุกท่านนะเขาให้เชื่อมแล้วลืมตาเพราะถ้ามึงเชื่อมแล้วไม่ลืมตามันก็จะมองที่อะไรไม่เห็นอย่างเงี้ย
ทำไมไม่ลืมตานะ
นี่เดี๋ยวเราดูตอนเสร็จแล้ว
เดี๋ยวนี่อะไรของมึงเนี่ย
อ้าวเท่าเดิมไง
ใช่เหรอ
นี่ฮะเดิมๆแท้โรงงาน
แล้วเปลี่ยนแค่คอหรืออะไร
แค่พอ
ก็เมื่อกี้เห็นผ่าอะไรแค่เอาท่อเดิมคืออย่างงี้เอาท่อเดิมมาแกล้งทำเป็นผ่าแล้วก็ประกบเข้าไปแล้วก็หลอกขายเขาเฮ้ยอยู่ได้ไงวะ
ใช่ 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 เอาไม่รวยก็ไม่รู้จะขายใครแล้ว
กูขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนดิเผื่อไม่เจอกัน
ต้องอย่างนั้นนะ นี่นะหลังจากเราทำแล้วนะเราเปลี่ยนไส้ให้เรียบร้อยแล้วทำไส้ใหม่
อันนี้เสียงเป็นไงไม่รู้
อ้าวเสียงมันต้องดีกว่าเก่าไง
ลองหน่อยลองฟังหน่อยลองฟังหน่อย
นี่ฟังเสียงของแท้
เนี่ย นี่คือเสียงเดิม
เสียงที่ผ่าแล้วนะฮะมีการโมดิฟายแล้วเสียงดังนุ่มๆ
เฮ้ย
ของแท้ฮะ
ไอ้ไฟแลบเมื่อกี้ใส่ถ่านหรือเปล่าวะ
ผ่านหมด นะนี่ฮะแล้วดูข้างนะฮะ
สวยงามมาหลับแท้แรงตะลึง
งานออกมาสวยฮะ
เฮ้ยของจริงว่ะเฮ้ยนี่มันสแตนเลส คือมันต้องเป็นสแตนเลสเพราะว่าเนื่องมาจากว่าคอมันไม่เหมือนกัน
แล้วเดี๋ยวนี้
อะไร
ดูดสดไม่ผ่านน้ำคอกอง สวยๆเฟี้ยวๆใครอยากได้ติดต่อพี่เอกนะติดต่อนี่นะ
เหรอ
เดี๋ยวจะมีพวกฝาปิดไอชามให้ด้วยนะ รอดูกันนะครับติดต่อ
คืออย่างนี้ถ้ามาผ่าท่อแถมดูดสดไทเทเนียม
โอ้ยสแตนเลสพอสแตนเลสพอถ้าใครอยากได้แบบนี้นะเดี๋ยวให้ฟรีเลยใครมาผ่าท่อนะ
เอ อจริงดิ
ส่งท่อผ่าปุ๊บให้ฟรีเลยเป็นสแตนเลสนะเว้ย
มึงพูดเอง
กูให้
ก็เลยของมึง
ตามนี้
ร้อนปะวะ
ไม่ร้อน
นี่ใส่ตรงนี้เลยเนี่ย คันนู้นนุ่มกว่าแต่เสียงเหมือนกัน
เหมือนไหม
แต่อันนั้นอะทุ้มกว่าเว้ย
ใช่
มันนุ่มกว่า
ไง
จะแรงกว่าวะ
หัวคนไทยไปลองดูได้
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าจมไหมอะถ้าไม่จมแล้วมึงเผาโรงงานมัน
นะครับมาลองดูกันได้นะครับนี่ถามฟรีนะแต่ถ้าเป็นใครเอาท่อมาผ่าเนี่ยให้ฟรีแต่เป็นสแตนเลสนะอันนี้เป็นไทเทเนียม ของดีนะครับมันไม่กล้าโยนแล้วครับ EP นี้ไม่กล้าโยนแล้ว
ไม่กล้าเลยครับไม่กล้าเลย
นะครับ
คราวแล้วเป็นรอยเลย
นะอันนี้ของจริงนะครับก็ส่งท่อมาผ่าได้นะครับมีท่อสับแต่ต้องคุณเอามาในสภาพนางฟ้านะครับศพหมา ก็คือสภาพศพหมาคือผ่านมือชายอื่นมาแล้วเนี่ยไม่ต้องนะไม่ต้องเอามาให้ผมนะครับ
เฮ้ยนี่มันท่อหรือกะหรี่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 วะ
เอาลืมไป
โอ้โหเอาล่ะเดี๋ยวไปรอชมว่ามันจะวิ่งจมมาจริงไหมกับไอ้รถคันนั้นโอ้โหยังหล่อเป็นไงครับ
เดี๋ยวไปลองหน่อยว่าจมไหม
ไหนสตาร์ทหน่อยสตาร์ทหน่อยสตาร์ทหน่อย นี่เดี๋ยวดูนะ โอ้โหอย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยว อันนี้ไปทำอะไรครับ
เดี๋ยวไปลองหน่อยว่าจมไหม
เอาจัดไปดิจัดไปดิ
นี่ก็ในสไตล์เอกโซทักนะครับรู้จักกันมาหลายสิบปี นะครับผมรู้จักมานานนะเพื่อนผมจะแต่งรถสไตล์นี้เนี่ย นี่ท่อไทเทเนียมแท้นะครับ ไทเทเนียมคาร์บอนแท้นะครับ นี่ฮะล้อนะล้อก่อน
เดิม
ล้อเดิมเลยนะไม่ได้ที่จะทำกระดอนเลยนะโช้คครับโช้
ชกแท้ชกแท้อยู่
คของแท้นะครับนี่ฮะเนี่ยดูสายน้ำมันสายน้ำนะฮะสายน้ำสแตนเลสชุบสี
ไทเทเนียมเพราะว่าไทเทเนียม
อ๋อไทเทเนียมเก็บมาทุกอย่างเลยสุดยอดนะในการเก็บ นี่ในสไตล์เพื่อนผมนะฮะเนี่ย น็อตนะฮะไทเทเนียมนะฮะ อันนี้นะครับทำมาอย่างดีเลยนะสั่งซื้อมาอย่างดีนะครับน็อตไทเทเนียมแท้นะฮะสแตนเลสชุบสีฮะแท้ๆเลยนะฮะเนี่ยฮะนี่สไตล์โซทักครับเนี่ยสแตนเลสชุบสีนะฮะเนี่ย เฉพาะน็อตเนี่ยนะเฉพาะน็อตนี่ก็ประมาณ10,000 กว่าบาทแต่บอกชาวบ้านเขาประมาณ 4-5 พันอันนี้คือเบาะนั่งสไตล์คนแก่ก็คือมีที่พักหลังนั่งนานแล้วอาจจะปวดหลัง
ปวด
เป็นเหน็บชา
พวกเหน็บชาแดกอะไรพวกนี้นะเนี่ยโซทักนะแก่แล้วยังห้าวดูเนี่ยไม่สงสัยมานานนะกระจกครับมึงติดได้เพื่ออะไรครับอะไรฮะ
หลบจ่าหลบจ่า
อะไรหลบอะไรนะ
หลบจ่า
ไม่ได้หลบจ่าไอ้แต่สภาพเนี้ย อย่ามีดีฝ่านะไอ้กระจกน้อยๆมือนะไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นนะไม่ช่วยให้มึงวิ่งไวนะกูบอกตรงนะแบบเนี้ยมีไว้นะเกาะไปเปล่าๆเอาออกเปลี่ยนชิวหน้ามาใหม่นะของแท้นะของแท้
ของแท้ของแท้
อันนี้ชิวหน้านี่ทั้งคันนะมีชิวจะแท้อันเดียวนะทั้งคันเลยนะครับชิวหน้านะแท้อันเดียวน็อตนี่ก็น็อตสเตนเลสชุบสีทั้งคันครับแท้อยู่เนี่ยอันเดียวครับเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนเบรกใหม่
มันเบรกอะ
เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนเบรกเฉพาะชุดหน้าเลยนะ80,000 ฝ่าเพื่อนกูบอกใส่เดิมๆดีฝ่าครับ สุด